หลวงปู่เบาโอภาโสนะครับ เป็นเจ้าวาดวัดป่ากิติพรพุทธารามนะครับอำเภอวังยางจังหวัด nakhonphanom ครับ ก็เริ่มออกมารับบิณฑบาต บุญเดือน10บุญข้าวสาก เป็นบุญงานบุญประจำปี ซึ่งจัดขึ้นทุกปีนะครับ เป็นประเพณี ของพี่น้องทางภาคอีสานเฮาเนาะครับ อันนี้เป็นพี่น้องตั้งแถวรอใส่บาตร ในงานบุญเดือน10บุญข้าวสากนะครับ ถ้าบุญข้าวประดับดินนี่ก็สิเป็นเดือนเก้านะครับ อันนี้เป็นบุญข้าวสากครับสำหรับวันนี้ บุญข้าวสากขึ้น15ค่ำเดือน10ครับพี่น้อง อันนี้แม่ตั้นเนาะมารอใส่บาตรในงานบุญเดือน10เนาะครับ อันนี้ก็เป็นพี่น้อง ที่มารอตั้งแถวใส่บาตรอยู่หน้าวัดนะครับ อันนี้พี่น้องมานครเนาะก็มารอตั้งแถวใส่บาตรนะครับ หลวงปู่ก็เริ่มบิณฑบาตเป็นแถวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นจังบุญของพี่น้องนะครับ ฝนบ่ตกครับวันนี้ ฝนบ่ตกในช่วง รอตักบาตรนะครับบ่มีฝนเลยครับ แต่เมื่อคืนนี่ตกทั้งคืนครับพี่น้อง ตกมา3มื้อแล้วครับฝน พี่น้องก็เริ่มทยอยนะครับ ทยอยเข้า ศาลาการเรียนนะครับ อันนี้พี่น้องบ้านนาคอยครับ อ๋อช่องจังวานะจังวาอำเภอวังยาง jangwachannel ครับ อันนี้เป็นพี่น้องหลังจากใส่บาตรแล้วเนาะก็สิพากันทยอยเข้าไปภายในวัดนะครับ เพื่อ เตรียมตัวรอรับพรนะครับ อ๋อสอบตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มารอตั้งแถวใส่บาตรอยู่หน้าวัดนะครับ โอ้เจ็บอยู่ครับ แตกย้อนเลยเลือดออก ครับผมพี่น้องก็เริ่มทยอยเข้าไปเป็นแถวสุดท้ายแล้ว ครับ ก็เตรียมตัว เข้าไปร่วมตัวในศาลาการประเรียนนะครับ เตรียมตัวรับพรนะครับ มาใส่บาตรในบุญเดือน10นะครับ ปีนี้บุญเดือน10บุญข้าวสากนะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 29 กันยานะครับ 29 กันยายนนะครับ เป็นประจำทุกปีก็คือขึ้น15ค่ำเดือน10เนาะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นพี่น้องทยอยเข้าศาลานะครับทยอยเข้าศาลาหลังจาก ใส่บาตรพระอยู่หน้าวัดแล้วนะครับ ท่านปลัดพิฆเนศก็มาใส่บาตรกับพี่น้องคือกันนะครับหัวหน้าสำนักปลัดอบต.ตำบลยอดชาตินะครับครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิเข้าไปภายในวัดพาพี่น้องเข้าไปรอรับพรนะครับ ก็ได้เข้ามา ฮอดศาลาการประเรียนมารอรับพรกับพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นพี่น้องที่มารอรับพรอยู่หน้าศาลาการประเรียนนะครับ หลังจากใส่บาตรแล้วนะครับ ก็สิเข้ามารวมตัวกันรอรับพร ภายในศาลาการประเรียนนะครับ อันนี้เป็นอาหารบิณฑบาตนะครับ อาหารบิณฑบาต ที่พี่น้องก็ ซอยกันแยกนะครับ ซอยกันแยกขนมแยกข้าวเนาะเตรียม จัดถวายพระนะครับ หลังจากพระบิณฑบาตแล้ว นี่ก็เป็นพี่น้องทยอยเข้าในศาลาการประเรียนนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวรับพร ภายในศาลาในบุญเดือน10เนาะครับ บุญเดือน10บุญข้าวสาก ซึ่งปีนี้ก็ตรงกับ วันที่ 29 กันยายนนะครับ กันยายน 2566 ซึ่งมีขึ้นทุกปีก็ ในขึ้น15ค่ำเดือน10นะครับ เป็นประจำทุกปี
ตัมปิมะยัง ภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยัง ภันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นั่งนั่นได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
นะมะนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิตวานิตาวิสุกตัสสนามาลากันธาวิเลปนาธารณมันดานาวิภูสังฆานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พุทธปัญจตัง อิมันจรติง อิมันจทีวาสัง สัมมาเทวะ อภิรักขิตุง สมาธิยามิเจ้า ขอสมาทานอุโบสถ เต็มไปด้วยองค์แปดประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วนี้ เพื่อจะรักษาไว้ให้ดี ไม่ให้ขาด ไม่ให้ทำลาย สิ้นวันหนึ่ง กับคืนหนึ่ง ขอกุศลผลบุญอันนี้ จงเป็นพระปัจจัย นำมาซึ่งความสุข ทุกประการ เพื่อเป็นบุญ เพื่อเป็นกุศล เพื่อเป็นมรรคผล พร้อมเป็นพระนิพพาน ขอจงบังเกิดในจิตสันดาน ของข้าพเจ้ามานิอัฏฐสิกขาปทานินะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุสันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข สัพเพสัต ตามลติกะ มาริงสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาทิเมเอตสังสโย เอากล่าวคำถวายโมวิ ไรอยู่บอก บ่ได้ไปเฮียนมาก โม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อโหพุทโธเมนะโถ
อะโหพุทโธเมนาโถ
พระพุทธเจ้าเป็นอัศจรรย์จริง
พระพุทธเจ้าเป็นอัศจรรย์จริง
เป็นที่พึ่งของเรา
เป็นที่พึ่งของเรา
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
ท่านผู้มีศีลธรรม
แด่ท่านผู้มีศีลธรรม
ไปจากจิตสันดาน
สิ้นไปจากจิตสันดาน
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโห
สัตตานัง
สัพเพสังสัตตานัง
เจตนังโหตุ
เอตานัง
เทวตานัง
สัพเพสังเทวตานัง
ทักขินังโหตุ
ทักขินังโหตุ
อันว่าผลแห่งทาน
อันว่าผลแห่งทาน
ของข้าพเจ้านี้
ของข้าพเจ้านี้
จงเป็นส่วนแห่งบุญ
จงเป็นส่วนแห่งบุญ
แก่เทวดาทั้งหลาย
แก่เทวดาทั้งหลาย
ทุกจำพวกเธอ
ทุกจำพวกเธอ
สาธุ มื้อนี้ เป็นวันทำบุญให้ญาติพี่น้อง เดือน10ดับ มื้อนี้บอกเดือนเก้าดับเดือนเก้าเพ็ญเนาะ เดือนเก้าดับเดือน10เพ็ญ ทำบุญอุทิศให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ญาติพี่น้อง ตกนรกพระเจ้าเพิ่นก็เปิดให้ขึ้นมารับส่วนบุญมื้อนี้ คันญาติพี่น้องบ่ได้ทำบุญไปหานี่ เขาขึ้นมารับส่วนบุญ บ่ได้ เขาขึ้นมาบ่ได้ ขอกินน้ำหมู่หมู่ให้ กลายเป็นน้ำไหลออกจากมือ เพราะฉะนั้นญาติพี่น้องทำบุญไปหามื้อนี้ เพราะว่าข้าวปลาอาหาร ดอกไม้ธูปเทียน หรือ ของหวานของข้าวอุทิศไปให้ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับดับขันไป ให้มารับส่วนบุญมื้อนี้ได้มารับแน่นอน เพราะ พระเจ้าเปิด <coughs> เรียกว่าเปิดโลก พระพุทธเจ้าเปิดให้ขึ้นมารับส่วนบุญเบิด ตกนรก ก็ขึ้นมา เป็นเปรตเป็นผีก็ให้มารับ เมื่อเกิดเป็นคนแล้วก็ได้รับส่วนบุญจากญาติพี่น้องก็ได้อยู่ดีกินดีขึ้น เพราะฉะนั้นชาวพุทธ เฮาจึงนับถือทำบุญกันมื้อนี้สำมื้อสำคัญ เดือนเก้าดับเดือน10เพ็ญ ทำบุญให้ญาติพี่น้อง ว่าข้าวปลาอาหารเครื่องใส่ของสอย บางสกุล บางสกุล บางสกุลห้อยผ้าจักผืน สุดแต่ให้บางสกุล บางสกุลราชีวรัง ต้องมีผ้าจักผืนได้แม้บ่จักจักคน บางสกุลว่าไม่ผ้าผืนหนึ่ง นั่น เงินสกุลนั่นแหละว่าบางสกุล มะพร้าว ดอกไม้บางสกุลนั่นแหละบ่มีผ้าบางสกุลชื่อว่าวันผู้ใหญ่ ท่านว่าบางสกุลต้องมีผ้า บางสกุลให้ญาติพี่น้อง ผู้เฮาหลวงผู้ดับขันไปแล้วผู้รับดับขัน มื้อนี้ญาติพี่น้องให้เอาผ้ามาบังสกุลให้มื้อนี้ บ่ได้จักคน บ่ได้บังสกุลจักคน ให้จื่อไว้ เดือนเก้าดับเดือน10เพ็ญนี่เป็นบังสกุลให้ญาติพี่น้อง สองเทื่อแล้วบ่มีผ้าจักผืนน่ะ พระก็บังสกุลให้บังสกุลดอกไม้ บังสกุลต้น กระพึกก็บ่มี ต้นกระพึก ต้นเพิง ยายคนหนึ่งตายไป เราบ่เคยทำบุญจักเทื่อ ได้ทานต้นกระพึกต้นหนึ่ง ได้ทานน้ำหมู่เพิ่นน่ะ ได้ทานต้นกระพึกต้นหนึ่งมี ข้าวต้มขนมเล็กน้อย กันก็ได้ แขนตัวนึง <coughs> ตายไปแล้วบ่ได้กินหยัง ขอกินน้ำหมู่หมู่เอาให้ก็บ่ได้กิน ไหลกลายเป็นน้ำออก เพราะ สมัยเป็นคนบ่เคยกินเคยทาน เลยสลบไป สลบนั่นแหละมันทุกข์มันยากหลาย มันทุกข์มันยาก ฝนตกก็หัว เฮือนก็หัว เฮือนแต่ก่อนมันมุงหญ้าเด้ บ่มีสังกะสีคือของมื้อนี้ ไปนั่งอยู่ขีตะไคร้ ได้สลบอยู่นั่น ขอกินน้ำคนอื่นก็บ่ได้กิน เขาให้กลายเป็นน้ำไหลออก ก็ได้กินต้นก็เลยก็ฝึกเจ้าของละ มีข้าวต้มขนมในเล็กน้อยแซ่บทั้งของเจ้าของ อิ่มหนำสำราญ นั่นขั้นของเจ้าของเฮ็ดไว้ มันได้ผล คันเราเฮ็ดไว้ทานไว้ มันเฮาได้อยู่ได้กินได้ใช้ได้สอย อันเดือนเก้าเดือนเดือน10เพ็ญ ให้มีผ้ามาบังสุกุลแน่ผู้ละเล็กละน้อย บ่มีจักคน ผืนหนึ่งบ่มีเบิดทุกคนเต็มศาลา
บ่จัก
หืม
บ่จัก
ได้ก่อน
บ่จัก
บ่จัก ว่าจักตายไปสัง บวช15มื้ออดก็บ่อยากได้ <laughs> น่าสวย เมื่อบวช15มื้อ ฉลองโบสถ์ ฉลองโบสถ์ โบสถ์ใหม่นะ บวชได้15มื้อ ซึกไปผมบ่ได้โค้งครับกินเหล้าแห่แห่ คนมัก คนมักเขา เฮ็ดไหนมันมัก มันแซ่บสมอเหล้า กินมันแค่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  รู้แต่กิน รับพรเด้อบัดนี้เด้อ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติลโสยถา
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต
น้องก็มารอนะครับ เตรียมตัวเดินทางกลับนะครับ ก็เริ่มพากันทยอยกลับนะครับ พี่น้องก็เริ่มทยอยพากันกลับเนาะครับสวัสดีครับพี่น้องที่บ้านไหนเนาะครับ
หนองสังครับ
อ๋อครับบุญเดือนเก้าก็เห็นเนาะครับอันนี้ครับเดินทางปลอดภัยครับผม ครับพี่น้องก็เริ่มทยอยกลับนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะครับ คลิปนี้ก็สีผ้าพี่น้องลาไปส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ